สวัสดีค่ะทุกคนคะ ทุกคนดูค่ะ พี่เทาไปคาบลูกกลับมานะคะ พี่เทากับสามสีไปคาบลูกกลับมาดูนะคะ เนี่ยเพิ่งกลับบ้านได้2 วันมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนดูเขาไม่กลัวครูตั๊กเลยนะคะเขาเดินเข้ามาหาครูตั๊กเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นเมื่อเช้านะคะ นี่แม่เอาจานข้าวให้นะคะท่าทางจะหิวนะคะ แล้วเดี๋ยวครูตั๊กจะออกไปซื้อนมมาให้นะคะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาอุ้มกลับไปรอบที่3นะคะ ทีเนี้ย แต่วันนี้เห็น3ตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ยกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นสีเทาตัดสีดำค่ะ นี่เหมือนพี่เทาเดะเลยนะคะ นี่กินข้าวนะคะ แล้วนู่นนี่เจ้าดำน้อยนะคะเนี่ยดำ ดำยังกินไม่เป็นนะคะ แต่เทนมใส่จานให้เขากินนมอยู่นะคะ อ๋อพี่เทาไปคาบหนูกลับมาเหรอลูก โอ้ยสงสัยจะหิวนม แล้วสามสีอยู่ไหนสามสีนะแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ฮะเทาเนี่ยไปเฝ้าเจ้าสามสีอยู่บ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็ชวนกันเอาลูกกลับมาบ้านครูตั๊กนะคะ นี่ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนลูก เอาเดี๋ยวแม่ไปซื้อนมจืดมาให้ นมมันหมดนะลูก วันก่อนเอานมแพะให้กินนะคะ วันก่อน แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนคะ ไหนไหนแม่ดูสิไม่กลัวคนเลยดูสิตัวกระจิ้วเดียวนะคะ ไหน หาอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ ไม่มีเลยอ่ะลูกไม่มี ตายแล้วไปไหนเนาะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะลูกพี่ดำหลบเข้าไปแล้ว นี่เจ้าตัวน้อยอะค่ะ แล้วทำไมมี3ตัวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนคะ ตายจะมายึดกระท่อมเป็นบ้านตัวเองแล้วทีเนี้ย จะมายึดกระท่อมเป็นบ้านตัวเองเลย ไหนดูหน้าสิ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูสามสีกันนะคะ ว่าสามสีอยู่กับพี่เทาที่โรงรถยนต์ไหม สามสีอยู่ที่นี่ไม่ได้นะคะกับเด็กๆสามสีก็ ชอบไล่กัดพี่ลายนะคะ ทุกคนกัดประจำนะคะ แล้วลายนี่กลัวสามสีด้วยนะคะ ถ้าตัวหนึ่งมาอยู่แล้วไล่ตัวหนึ่งไปนี่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะพาไปดูนะคะว่าจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะหาก่อนเพราะเขาชอบมาอยู่ใต้รถยนต์นะคะ เดี๋ยวส่องดูก่อน เห็นพี่เทาค่ะทุกคน แต่ไม่เห็นสามสีค่ะ เทา แกไปคาบลูกแกกลับมาใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ยใช่ไหมลูก ฮะ แล้วลายอยู่ไหน ไหนมาสารภาพสินี่ตาหายแล้วนะคะตาที่บาดเจ็บมา แกไปคาบลูกมาใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ยฉันรู้นะ แกกับพี่ลายอ่ะไอ้แกกับสามสีน่ะไปคาบลูกมา แล้วแกก็ไล่กัดเจ้าลาย เมื่อกี้ลายมากินอาหารเม็ดแล้วก็ไปหลบแล้วนะคะ โอ้ยเทาทำไมเทาเป็นอย่างนี้ล่ะลูกฮะ ทำไมเทาทำอย่างนี้ล่ะลูก เมื่อเช้าตื่นมาเห็นแต่พี่เทาไปเล่นกับลูกอยู่บนกระท่อมนะคะดีใจนะคะว่าลูกตัวเองมาอยู่ในบ้านนะคะดีใจ สามสีอยู่แถวนี้นะคะเขาหลบนะคะ พี่เทาทำไมทำอย่างนี้ลูกหนูไม่น่ารักเลย โอ้ยเนาะ มองหาสามสีก่อนเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่หาสามสีก่อน เนี่ยสามสีก็ไม่เห็นเนี่ย สามสีกับเทาลุมกัดพี่ลาย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ พ่อกับแม่บอกว่าทุกวันเลยนะคะ เลี้ยงไม่ได้นะคะเลี้ยงไม่ได้แล้วเขามีเจ้าของด้วยเดี๋ยวแม่ไปดูเด็กๆก่อนแกทำผิดนะ แกน่ะ แกผูกแล้วแกต้องแก้เองนะเทา แกผูกปัญหาแล้วแกแก้ปัญหาเองเลย <laughs> คุณตาก็บ่นไปอย่างนั้นแหละค่ะ รักเหมือนเดิมนะคะ ไหนดูเด็กๆสิขึ้นบ้านได้ยัง ไหนดูเด็กๆสิ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งคิดว่าลายคงจะคาบกลับมาไม่นานนะคะ เจ้าดำเล็กๆผอมด้วยนี่ดูนะคะทุกคนดูนี่ค่ะ เนี่ยยึดบ้านแล้วนะคะโดนยึดแล้วนะคะ พี่ดำอยู่ข้างคู่ถังนะคะ สีน้ำเงิน เนี่ยเจ้าตัวนี้ก็เก่งนะคะสามสีนี่เก่ง เนี่ยดูนะคะเนี่ย ดู โอ้ย เตรียมตัวกลับบ้านอีกเดี๋ยวเขาจะมาอุ้มเอาอีกรอบที่สาม พี่ดำน้อย สีนี้เหมือนพ่อเลยเนี่ยเหมือนเจ้าเทาเนี่ยร้องเก่งด้วย <laughs> ใครอะฮะ ใครมายึดบ้านกระท่อม บอกมา ไหนดูหน้าใกล้ๆสินี่เหมือนพี่เทาจริงๆนะเนี่ย โอ้โห DNA นี่ มาหมดเลยโอ้มาหาครูตั๊กค่ะทุกคน งั้นหนูต้องกลับบ้านหนูไปอยู่กับพี่ปิ่นแก้วไปอยู่กับเจ้าของหนูเข้าใจไหมลูก หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ นะลูกนะ อยู่ไม่ได้อ่ะพี่ลายจะหนีไปเลยนะลูกนะคนเก่ง โอ้ยไม่กลัวอะไรเลย นี่ค่ะทุกคนก็เก็บคลิปวันนี้มาฝากก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ย โอ้ยกำลังโตด้วย ตัวผู้ตัวเมียยังไม่ได้ดูนะคะ มาโดนยึดบ้านละ พี่ลายเลยไม่มาเล่นบริเวณนี้นะคะ ทุกคนพี่ลายไม่มาใกล้เลยนะคะ พี่ลายเขาก็จะหลบอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ น่าสงสารพี่ลายด้วยนะคะ แต่เด็กๆคุณตาก็สงสารนะคะ เอาเล่นกันอยู่นี่นะแม่จะออกไปห้องเรียนแล้ว เดี๋ยวพี่เทาก็คงจะออกมา อยู่กับลูกนะคะสักพักหนึ่ง โอ้ยอยากมาอยู่ด้วย หมาน้อย เฮ้ย <laughs> ดูสิแต่ละตัวนี่เจ้าดำนี่ผอมแล้วหนังเหี่ยวด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยผอมแล้วหนังเหี่ยวหมดเลย <laughs> น่าจะตัว เกิดมาน่าจะตัวอ่อนแล้วก็เล็กที่สุดเลยนะคะ นี่หนังเขาเป็นย่นๆนะคะ ทุกคนเทามานี่เทา เทามาหาแม่ลูก เทา <laughs> ค่ะยังไงคลิปวันนี้เดี๋ยวคุณครูตั๊กต้องลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ออกไป คลุกข้าวให้กับเด็กๆ7ตัวที่ห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวต้องอบรมพี่เทายกใหญ่เลยนะคะ <laughs> พี่เทาโดนแน่ <laughs> ค่ะคุณตั๊กขอลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับลูกพี่เทา สวัสดีค่ะ